พ่อ พ่อตบผมทำไมครับ
นี่แกยังกล้าถามอีก ถ้าฉันไม่ส่งคนตามแกไปฉันจะรู้ไหมแกแอบไปเจอกับนางแอม
มันไม่ได้มีอะไรเลยครับพ่อแอมเขาก็แค่แอบตามผมมาแค่นั้นเอง
ยังจะโกหกอีกเหรอ
ผมไม่ได้โกหกนะครับแอมเขาแอบตามผมมาแล้วมาขอร้องให้ผมไปช่วยสาธิตแต่ผมบอกปฏิเสธไปแล้วว่าผมช่วยไม่ได้
แล้วทำไม มันถึงอยากให้แกไปช่วย แกมีอะไรไปช่วยไอ้สาธิตมันได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ ฉันก็นึกว่า มันต้องการสิ่งนี้ ฉันเช็คกล้องวงจรปิดวันเกิดแก ฉันถึงได้เห็น นางพินมันเข้าไปทำอะไรในห้องวีระ ค้นให้ทั่ว
เดี๋ยวครับ
ฉันถึงรู้ว่าแกแอบเก็บโทรศัพท์ของนางพินเอาไว้ทั้งทั้งที่ควรจะทำลายมันทิ้งไปได้ตั้งนานแล้ว แกเก็บไว้ทำไม ฮะแกคิดจะหักหลังฉัน
มันมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับพ่อ
ยังจะโกหกอีกเหรอ แกก็รู้ว่าในนี้มันมีคลิปเสียงที่เป็นหลักฐานที่จะมัดตัวฉัน แกอยากให้ฉันติดคุกแล้วมาเสวยสุขกับเงินทองที่ฉันหามาได้ใช่ไหม
อะไรนะพ่อ พ่อคิดแบบที่พ่อพูดจริงๆเหรอ ถ้าผมคิดแบบนั้นป่านนี้พ่อติดคุกไปแล้ว วันนั้นผมก็แค่เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ให้พินพ่อก็เกมแล้ว และอีกอย่างไอ้ข้อมูลในนี้นะพ่อผมลบทิ้งไปหมดแล้วตอนนี้มันเหลือแต่เครื่องเปล่าๆไม่เชื่อพ่อลองเปิดดู เห็นไหมพ่อ ทำไมเวลาผมพูดอะไรพ่อไม่เคยเชื่อใจไม่เคยไว้ใจผมเลย นี่พ่อยังเห็นผมเป็นลูกอยู่หรือเปล่า
ก็แกมันโกหกซ้ำซากนี่ ไอ้ลูกไม่เอาถ่านอย่างแก ถ้าฉันรู้ว่าโตมาแล้วเป็นแบบนี้ฉันเอาขี้เถ้ายัดปากตายไปตั้งแต่เด็กแล้ว และไอ้คลิปเสียงที่แกทำลายไปแล้ว ที่ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าแกไม่แอบเก็บเอาไว้หักหลังฉัน เพื่อจะยึดทุกอย่างของฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันฆ่าแกแน่ไอ้วีระ แกอย่าคิดว่าฉันไม่กล้า เฮ้ย เอาไปทำลายทิ้งซะ